สวัสดีครับ อยู่กับ Mon jung Channel วันนี้เรามาให้อาหารปลาทองกันครับ ผมให้สองเวลานะครับ เช้ากับเย็น ให้แค่สองเวลาพอครับ ไม่ให้เยอะไปกว่านี้ เป็นอาหารแบบลอยนะครับ ปลาทองที่ผมเก็บมาได้นะครับ ที่คนทำตกบนท้องถนน จากสี่ตัวเหลือสองตัวครับ ตัวนี้บุญรอดครับ ตัวนี้บุญช่วยครับ นอกนั้นนี่ผมซื้อมาปล่อยเพิ่มนะครับ ผมก็ตั้งกระถางไว้หน้าห้องนะครับ ตามหลักฮวงจุ้ยครับ เสริมโชคลาภ ชอบดูเขาตอนกินอาหารครับ